สวัสดีนะ ฉันเป็นปลาที่อ้างว้างที่สุดในโลก ฉันแบบว่ายน้ำอยู่ตัวเดียว และฉันก็ต้องมากินพวกปลาซิวปลาสร้อย พวกปลาตัวเล็กๆอะไรแบบเนี้ยก็ควรที่จะตายลงไปอะนะ คงจะเป็นเหยื่อให้ฉันอย่างเดียวแหละพวกแกน่ะ <laughs> เอาล่ะ ฉันจะต้องกินปลาพวกนี้ เพื่อวิวัฒนาการไปเป็นเต่าล้านปีนะคะ โอ้โหน่าภูมิใจจริงๆเลย อะไรเนี่ย ให้คะแนนเหรอเอาโอเค เอาคะแนนไปห้าดาวเลยนะ โอ้ย เสียมารยาทมากเลย กำลังเล่นเกมอยู่ โอ้ my god โอ้โห นี่อัปเกรดกลายเป็นปลานีโม่เหรอเนี่ย นีโม่ลูกแม่ ลูกจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ นีโม่มาแล้วจ้า อุ้ยมีปลาสีม่วงด้วย กินเข้าไปแล้ว เนื้อหวานๆเค็มๆดีอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าหายาก อุ้ยนี่ไงปลาสีม่วงเต็มเลย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าอู้ ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากๆ เอาล่ะอู้ข้างหน้าเต็มเลย ฉันชอบกินปลาสีม่วงอะนะ อุ้ยหรือว่าจะวิวัฒนาการ นั่นไง กลายเป็นปลานีโม่แล้ว อุ้ยน่ารักจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอุ้ยปกติดูแต่ในการ์ตูนนะ รอบนี้มันเล่นเป็นเกมก็น่ารักนะอู้มีปลาอะไรสีทองด้วย โอ้อู้แม่ปลาบู่หรือเปล่าเนี่ยสงสารแต่แม่ปลาบูเอ้ยอ้ายเอ้ยอ้ายไงน้องๆ รู้จักไหมอุ้ยปลาอะไรอะอู้ปลาหลามปะเนี่ยอู้ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ โอ้ my god นี่เราเป็นปลาอะไรเนี่ย <laughs> นี่เราเป็นปลาคาร์ฟหรือเปล่าเนี่ย ถามจริงๆนะ เกมหนึ่งนี่เราจะเป็นปลาสักกี่ปลาอู้ตัวใหญ่มากกินได้ไหมวุบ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 อ้าว อ้าว เราเป็นคนโดนกินเอง <laughs> อะไรวะ เราเป็นคนตายเองใช่ไหม เราไม่น่าไปหาเรื่องเขาเลยอะเราแค่แบบเป็นปลาตัวเล็กๆ แต่ไปหาเรื่องเขา โอ้ my god ปลาเยอะมากเลยแม่ แต่อุ้ยไม่ได้เราต้องคอยหลบพวกปลาพวกนี้นะ เพราะปลาพวกเนี้ยมันเป็นเจ้าถิ่นตัวใหญ่มากเลยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อนนะคะ โอ้โห อีกต้องหลายแต้มเลยนะ วุบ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 โอ้ยเจอแว่นดำน้ำเลยนะคะ โอ้ เจอปลาสีทองอีกแล้ว โอ้โอ้ยอยากกินฉันเลยนะ อยากกินฉันเลยนะ อยากกินฉันเลยนะ อ้าว อะไรอีกอ่ะ ว้าว Amazing วิวัฒนาการเป็นปลาอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้นะ บอกแล้วนี่ไง เกมเกมหนึ่งนี้เราจะเป็นสักกี่ปลากันนะ เอาล่ะ นี่มันก็เป็นวัฏจักรของปลาทะเลอ่ะนะ ปลาตัวใหญ่ต้องกินปลาเล็กเป็นเรื่องปกติ อุ้ยฉันเจอปลาสีลุงอีกแล้วอ่ะนะ ปลาตัวนี้น่ะมันก็แบบละมุนมาก แต่ว่าเหมือนแบบกินชูรสเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่าเหมือนเป็นปลาพิเศษไง ก็เลยแบบพิเศษผงชูรสหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> พูดไปเรื่อยพูดไปนั่น เอาล่ะ อู้ปลาอะไรกันเนี่ย ว้าวช่างน่ากินเหลือเกิน อู้อร่อยอ่ะเฮ้ยปูเสฉวน อู้ดูเหมือนว่าตอนนี้ปลาพี่นะคะจะเป็นแบบปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะครับผม โอ้ my god อุ้ยปูเสฉวนอีกแล้ว โอ้สงสัยเราจะวิวัฒนาการอีกแล้ว วิวัฒนาการ โอ้โห เป็นปลาอะไรกันเนี่ย เหมือนเป็นปลาบินเลยนะ เออ สวัสดีเพื่อนๆ ฉันขอกินหน่อยนะ อย่าโกรธกันเลย ฉันจะได้วิวัฒนาการไปอีกนะ เอาล่ะ วุบวุบกินเข้าไปกินเข้าไป อุ้ยฉันเจอม่าน้ำสีพิเศษด้วยแหละ โอ้ ปลาตัวใหญ่ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะวิวัฒนาการแล้วจะมากินพวกแกนะ ไอปลาตัวใหญ่นะโอ้ ปูเสฉวน ว้าว อุ้ย มีปูพิเศษด้วยอ่ะแก โอ้ อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ยสวัสดี สวัสดี ปลาปลากระเป้าใช่ไหมโอ้ มีเปามีปูราชาด้วยเนี่ย อู้ เอาล่ะ เตรียมตัววิวัฒนาการอีกแล้วนะฮะ วิวัฒนาการวู้ฮู้โอ้โห กลายเป็นปลาสีชมพูหวานแหวว ฉันบอกเลยนะว่า ฉันน่ะสวยที่สุดในทะเลนี้แล้ว ก็ดูสีฉันสิ แล้วดูครีบฉันสิ ดูดิ ฉันสามารถว่ายน้ำข้ามทะเลข้ามน้ำข้ามพื้นข้ามบกข้ามอะไรได้ทุกอย่างเลยนะ <laughs> คือแบบมึงจะข้ามทุกอย่างเลยใช่ไหม เอาล่ะ กินเข้าไป อุ้ยฉันรู้สึกว่าฉันตัวใหญ่แล้วนะ ฉันอยากจะลองไปไฟกับอีปลาตัวใหญ่นั่นน่ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงฉันเจอแล้ว ไม่รู้ฉันจะสู้ได้หรือเปล่าอุ้ยนี่มันคีแบบน้ำนี่น่ะ กินก่อนปุ๊บอุ้ยผิวพรรณสวยงามเปล่งปลั่งมากกว่าเดิมเลยนะ เอาล่ะ อีกแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ คะแนนเอง ฉันก็จะวิวัฒนาการอีกแล้ว เอาละเข้าไปหาเรื่องกันหน่อยละ กินกินวุบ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 นี่นี่นี่วุบโอ้โห เป็นอะไรที่คะแนนพุ่งไวมาก อุ้ย เฮ้ยนี่เราโดนฆ่าตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเลย คะแนนที่เราสะสมมาหายไปเลี่ยม เพราะว่าโดนไอ้ปลาตัวใหญ่มันกินนะฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ควรที่จะก้าวร้าวเกเรมากกว่านี้นะฮะ เอาล่ะ ฉันจะหาเหยื่อที่ฉันกินได้ นี่ ฉันเจอครีมบำรุงผิวอีกแล้ว เจออีกขวดหนึ่งแล้ว กินเข้าไป นี่ อร่อยเหมือนกัน เอ้ย ปลาตัวใหญ่นี้ฉันต้องหลบ โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ย พวกนี้เขาเป็นคนใจร้ายน่ะ เขาเห็นฉันไม่ได้ เพราะว่าฉันสวยงามไงเขาเห็นฉันปุ๊บเนี่ย เขาจะต้องวิ่งมาหาฉัน ฉันจะจับวิวัฒนาการอีกแล้ว เอาล่ะ จะเป็นตัวอะไร จะเป็นเต่าหรือไม่ ฮัลโหล โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> จากปลากลายเป็นเต่า โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะ ปลาเข้าไปว่ายในกระดองเต่า เออ สุดยอดไปเลย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย พี่ก็คิดว่าน้องๆเพิ่งเคยเห็นเหมือนกับพี่นี่แหละ โอ้โห ปลาเข้าไปว่ายน้ำในกระดอง สุดยอด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รูปสุดท้ายนั่นคืออะไร เต่ากลายเป็นจระเข้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่กลายเป็นอะไรดีอะ ไดโนเสาร์ไหม โอเค เราจะต้องกินปลาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังสำรวจวัฏจักรสัตว์ทะเลอยู่ ต่อไปเราจะไปสำรวจวัฏจักรสัตว์บกกันบ้าง เอาละ นายก็รีบๆกินปลาบ้าง เอาละ เราจะวิวัฒนาการอีกแล้ว วิวัฒนาการเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห กลายเป็นเต่าที่กระดองแข็งขึ้นนะฮะ โอ้โห มีปลาปักเป้า แต่ว่าพี่รู้สึกว่า อ่า มันบังคับ control ยากมากเลยนะคะ ตัวเนี้ย เต่าตัวเนี้ย ดูดิ มันยากมากจริงๆ โอ้โห เจออีกแล้ว เจอปลาตัวนี้อีกแล้ว ปลาตัวสีดำ เนื้อมันก็จะหวานๆ หอมๆ บางทีแบบว่ากินไปเรื่อยๆ มันก็จะขมๆนะฮะ เราจะต้องรีบกิน เราอย่าปล่อยไว้ในปากนาน อุ้ย เจอปูราชา โอ้ มงกุฎของนายนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ยอ่าเจออีกแล้วเอาละฉันยังไม่เจอไอ้ปลาตัวใหญ่นั่นเลยแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะสามารถไฟกับมันได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นเต่าแล้วนะฉันก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เอาล่ะในเวลาที่ฉันจะต้องวิวัฒนาการอีกแล้ววิวัฒนาการโอ้โหกลายเป็นเต่าที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะเอาล่ะไปละกินไปเรื่อยนะคะตอนนี้คะแนนที่พี่จะต้องทำก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต้มนะฮะโอ้โหดิฟกินเลยทีเดียวเชียวนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการกินที่เทพมากๆไปเลยจ้าอุ้ยเจอปูราชาปูราชากำลังเก็บปลากินอยู่นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องขอกินไกลก่อนนะฮะเจอดาวอีกแล้วโอ้โหปูราชาเยอะจริงๆโอ้เราจะไม่เสี่ยงกับมันนะคะไม่รู้ว่าเราจะสู้มันได้หรือเปล่าเอาละเราขอลุ้นก่อนแล้วกันฟึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมได้ไหมฟึบไม่ได้จบโอ้โหจะต้องมานั่งเก็บคะแนนใหม่เลยเนี่ยเราไม่น่าเราไม่น่ามั่นหน้าเกินไปเลยที่ว่าเราจะคิดว่าก็คือพี่คิดว่าพี่จะต้องชนะมันได้ไงแต่ว่าในที่สุดพี่ก็แพ้นะคะและพี่ก็จะต้องมานั่งเก็บคะแนนใหม่เลยนะคะโอเคต่อไปพี่จะไม่ซ่าแล้วนะโอ้ยพี่เจอเข็มทิศว่ะโอ้ยพูดไม่ชัดเข็มทิศเออมันคือเข็มทิศโอเคเอาละค่อยๆเก็บไปนะคะฟึบว่ายเข้าไปว่ายเข้าไปว่ายเข้าไปโอ้ปลาม่วงๆนี่ก็อร่อยโอ้เจอปลาตัวใหญ่อีกแล้วเฮ้ยสวัสดีทำไมนายโหดเหลือเกินเนี่ยโอ้ก็คือว่าฉันไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าฉันตัวใหญ่ไงก็นายเป็นแค่เต่าไงนายสู้ไม่ได้โอ้โหหยามมากเลยไอ้ปลาตัวสีแดงมันคือปลาอะไรเนี่ยปลาเก๋าหรือเปล่าโอ้โหเก๋าสมชื่อเลยจริงๆเอาล่ะเราจะต้องว่ายหลีกๆมันไปนะฮะเอาล่ะไปเลยว่ายไปว่ายไปวู้ฮู้อือหือปลาในทะเลนี่เป็นอะไรที่เยอะมากเอาล่ะได้เวลาที่เราวิวัฒนาการอีกแล้วโอ้โหกลายเป็นเต่าอาวุโสนะฮะเต่านี่ค่อยๆแบบว่าแก่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะเป็นอาวุโสน้องๆรู้จักอันนี้ไหมเต่าล้านปีเป็นไงล่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเต่าร้อยปีก็พอนะฮะล้านปีมันเวอร์ไปนะคะคงไม่มีหรอกนะฮะเอาละถ้าเต่าล้านปีนี่คงจะเป็นเต่าดึกดำบรรพ์โอ้เจอปลาสายลุงอีกแล้วเอาละกินเข้าไปนะฮะไปแล้วครับโอ้ข้างหน้ามีปลาโอ้ข้างหน้ามีปลาตัวใหญ่ไอ้ปลาเก๋าตัวสีแดงนั่นไงเราจะต้องค่อยๆรบมันโอ้ฉันเจอปลาตัวสีดำอีกแล้วโอ้สุดยอดไปเลยโอ้โหตอนนี้คะแนนพุ่งพรวดอีกห้าสิบแต้มเท่านั้นเราก็จะวิวัฒนาการอีกนะคะเอาละค่อยๆเก็บไปโอ้ปลาสายลุงปลาสายลุงนี่คือแบบคะแนนพุ่งพรวดพุ่งพรวดเลยนะฮะฉันเจอเข็มเวลาเฮ้ยวิวัฒนาการอีกแล้ววิวัฒนาการโอ้โหคราวนี้กระดองของฉันรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นรูปหัวใจด้วยแหละเพราะว่าเวลาฉันยิ่งโตฉันก็ต้องมีความรักมีโรคนะฮะกระดองฉันก็เลยเป็นรูปหัวใจ มเป็นธรรมดาของคนมีความรักนั่นเองนะฮะ เอาละเฮ้ยฉันปูเจอปูราชา นี่จะเป็นปูราชา เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันเพลงอะไรคุ้นๆไหมที่พี่ร้องเพลงคุ้นๆไหมอ่าโอ้โหรอบนี้คะแนนสองร้อยห้าสิบเลยนะที่ต้องการนะ เอาละเก็บปลาเอ่อเก็บปลาอะไรวะปลาโอ้ยยิ่งพูดยิ่งเหนื่อยเว้ยโอ้ยฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะฉันจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะฉันพูดไม่หยุดเลยนะเนี่ยเอาละ เจอปลาใส่ลุงอีกแล้วเก็บไปปุ๊บเอาละพี่จะวิวัฒนาการเป็นไดโนเสาร์แล้วมาอีกสามร้อยยี่เอ้ยไม่ใช่อีกสามร้อยยี่สิบห้าพี่ก็จะกลายเป็นอ่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วนะครับผม เอาละคนนี้พี่ก็จะ ค่อยๆกินไปนะฮะโอ้โหปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยโอ้โห มาคะแนนก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่ตายพี่จะต้องไปเก็บคะแนนใหม่ขี้เกียจแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรขี้เกียจขี้เกียจเก็บอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห อะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจไปหาเรื่องนายนะเว้ยหู ทำกันแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ เอาละอุ้ยเจอปูเสฉวนคะแนนพุ่งพรวดเลยจ้าอู้เก็บไปเก็บไปอุ้ยเจอม้าน้ำโอ้ยคะแนนตรงนี้สองร้อยแล้วนะคะขาดอีกไม่กี่คะแนนเท่านั้นอุ้ยหนีก่อนโอ้โหหนีเกือบไม่พ้นเมื่อกี้พี่มองไม่เห็นจริงๆนะโอ้โห ป่านนี้พี่ก็วิวัฒนาการไปแล้วอุ้ยอีไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วอุ้ยวิวัฒนาการเป็นสัตว์ครึ่งบกแล้ว โอ้ค่อยๆคานค่อยๆคานเอาละวิวัฒนาการเป็นสัตว์บกโอ้โห โอ้สุดยอดมากจากสัตว์น้ำกลายเป็นสัตว์บกเอาละค่ะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ part หน้านะแต่พี่มี part หน้า part สองแน่นอนจ้าไปแล้ว